เขามีอะไรจะ ให้น้องบอสดูด้วยพร้อมไหมเราจะยืนมุมไหนดิเรายืนมุมหลบมุมหน่อยเพราะว่าจะได้ให้ทุกคนดูบอสยืนตรงนี้ก็ได้ แต่บอสยืนตรงกลางเลยก็ได้
อ๋อเดี๋ยวผมนั่งตรงกลางแล้วกันนะ
โอเค พร้อมนะครับเราไปดู วิทยากรพิเศษจากครอบครัวเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็ทีมงานทุกคนที่อยากจะพูดถึงน้องบอสกันดีกว่าครับเชิญครับ
ป้าขออวยพรให้ลูกมีความสุขความเจริญขอให้คุณงามความดีความกตัญญูของลูกขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ
วันเกิดปีนี้แม่ขอให้ลูกได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆคนที่ดีๆเป็นที่รักของทุกคนบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ให้ลูกแม่และป๊ามีความสุขทั้งกายและใจนะคนเก่ง แม่และป๊าภูมิใจในตัวลูกมากขอบคุณนะคะที่เกิดมาเป็นลูกแม่กับป๊า
น้องลูกแก้วขอให้พี่บอสมีความสุขและรักน้องลูกแก้วเยอะๆนะคะ น้องลูกแก้วรักพี่บอสที่สุดในโลกเลยพี่บอสสู้ๆนะคะน้องลูกแก้วรักพี่บอสนะคะ
Happy birthday
Happy birthday.